เนี่ย
นี่ หัวยิบอ้นต้นอ้นต้นติ
มันหัวใหญ่หลายนะ
หัวก็สิบกจักหน่อยติ
อ่า
มึงในกี้กี้อันกี้ก็สิเต็มเจ้าเลยนะกี้น่ะ
บกพอว่าอะไร อ่า
กี้ก็สิเต็มแล้ว
นั่นวะ
โอ้
ว่ากันแต่เมื่อเช้านี้เนาะ
ติ
ไปไว้เนี่ย
ข้อยว่ามันเจ้าเฮ็ดอันนี้มันก็อยู่อันนี้นั่นน่ะอยู่กระโบกน่ะ
<laughs>
แล้วบ่ได้เห็นซ้ำ อันนี้ มีลายใหญ่เนี่ยเนาะ
มีไรใหญ่วะ
จอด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 
มันเป็นนางนี่อย่างไง
เออนั่นเห็นได้เห็นชัดเจนเนาะขนาดอยู่
เนี่ย
ในหัวยังเห็นเป็นหัวนาคเนาะ
แต่ว่าบอก
พญานาคเนี่ยนะ
เลี้ยหงเลี้ยนาคกันเลย
เออเรือพร้อมติ
จักเขาก็ว่าไปตลาดบูจัก
เป็นพญานาคนี่น่ะเป็นพญานาค
เย่
อืม
เนี่ย
อืมนี่ หัวพญานาคเนี่ยน่ะหันหลังใส่กัน
นั่นแล้วมันเป็นหนาออกนั่นแหละ ย้ำซ้ำนี่เป็นอะไรเห็นไหม
ตำเคี้ยเคี้ยสีหยังบ่เนี่ย
สีดำคือเก้าล่ะหัวแดงเป็นแดงเก้าล่ะ
โอ้ สีสิวเขาเอิ้นสีสิวสมัยแต่ สีสิวหรือสีแหล่แบบเนี้ย
สีเขียว
แต่ก่อนไหม
สีแดงว่าเป็นสีเขียวหัวเป็ดเขียวแดงนางสีหัวเป็ดใช้กันเหรอ
โอ้สีเขียวข่อยก็มักเด้ค่ะว่ามันเหลื่อมดีว่ะ
สีเขียวยอมอิ่มมันก็เหลี่ยม
เนาะ เหลื่อมดีว่ะ
ใครดูดี
เป็นตาใส่งามจังหึ
<laughs> เอาหนู
โอ้ ดูในมันเหลี่ยมดีไหม
เดี๋ยวไก่ไข่ตึกเบี้ยเนาะ
เออเหลียว บ่ใครแล้วงามแล้วขนาดว่าทันได้ตำนี่นะ
นั่นเลย
สีมันเหลี่ยมไหม
อันเจ้มีหลายมือหลายโอ้ยมันปาก
แก้หลายมือติ เฮ็ดหัวใหญ่โพดเนาะ
มันหัวใหญ่มันเกิกหน้าเกิกหลังแม่
แล้ว
จานตรงเลง
เฮ็ดหัวใหญ่โพดเจ้าของ
คอยเอาเข่าโกงยากกันขาอันนิ้วโกงหักอันหนึ่งอยู่
นั่น
หักนิ้วหนึ่งเท่าเนี้ย เอาเข้าหัวยาก
เข้ายากแล้วมันหัวใหญ่เนาะ
มันหัวใหญ่
จักตรงบุ
มันจะตรงบ่ยากเพราะว่าจังไรก็ได้หาตรงหรอก
ฮอดหาตรงติ
คาดว่า
คาดว่าติบ่ได้ถามเจ้าของเขาเนาะ โอ้ มันก็ตำไว้ดอกล่ะ ข้าวเดียวก็ได้ปาดขายอีกล่ะ
บ่ได้ซ้ำหรอเกิดหลากเกิดหลัง
ต่อไปนี้ก็ได้ตำแล้วบ่เสร็จธุระแล้วเด้
ไอ้ธุระไม่ได้กู้มันวะ
คือสิว่า ทันได้กู้หรือ
น้าไปทั้งแดงเดียวกับกันกู้อย่าง
ไม่ฝนลงปานนี้แล้วยังบ่กู้อีกมันสิบ่เน่าก่อนเด้อ
มันยากแต่เดี๋ยวไถหุดนี่แหละไถหุดน้าอยู่นี่แหละ
โอ้ถ้าคนไถหุดก่อน โอ้สิละคนหน่อยเป็นแบบนี้เนาะ
ไถให้ผู้นั้นไถให้ผู้นี้แน่มันก็ของ
ของเจ้าของก็เลยทันได้ไถ โอ้คันบ่ไถก็
บ่ได้ว่างว่ามันก็ได้บ่ได้ซ้ำเพียง มาตอนแค่เขาก็ให้เคมีให้มันปาดเลยแหละ
ผู้ใดแก้ให้
ฮะ
ผู้ใดแก้ให้เท่าเฮียงติ
เฮียงหัว
ปะโธ่ แก้มีก็ได้
นี่มันแรงนอนให้บ่ให้นอนได้ยังก็ให้นั่งแก้มี
<laughs> ให้นั่งแก้มีก่อนว่าติ นี่อยู่ในนี่โอ้ต้องลายงามโอ้ลายต้องสีสวยแหละแต่มันเป็นมีใหญ่ก็บ่มักดอก
นี่ค่ะ
บ่มักลายใหญ่บัดนี้ แต่ว่าสีมันหั้นสวย
เนาะ
มักลายน้อย
นายร้อยเอาสีเขียวเนี่ยเนาะ
เนาะ
ยอมอิ่มอิ่ม
อันนี้ยอมอิ่มอยู่เด้เนี่ยมันเขียวชัด
อิ่มบ่จะว่า
อิ่มอยู่ คันอิ่มแต่ เห็นหุ่งอยู่แล้วเนาะบ่ใส่แว่นตาเด้
หมวก
โอ้ ตาดีแท้
บ่ใจว่ะ
ลายพญานาค ตำก็บ่เซาจักเทื่อ นุ่งก็บ่เห็นนุ่งเจ้าเอาเงินไปไว้ไส มีแต่ขาย
นี่เนาะ จังว่าว่ะ
บัดนุ่งก็นุ่งสินขาด
<laughs>
ตำแล้วก็บ่นุ่ง
มันบ่มีตลาด
แล้วบ่มื้อเนี่ย
แล้ว
ปะโธ่
ยังมีซ้ำนี่นึงละไอ้กิ้งบอกมาหลายก็นี่
เฮ็ด
อันนี้ผมไม่ได้ปั้นนั่นแหละ
ไวๆอยู่ มันกวักอันนี้เล่งอันนี้อันหยังก็อันนี้กวักติ อันนี้กวักซื่อๆมื้อเดียวก็แล้วว่าติหัวใหญ่ปานใด
ไป มือเดียวแล้ว
หัวใหญ่ปานใดก็แล้วว่าซ้ำกวักเนี่ยว่าติ
มันเย็นไปได้กันแล้วขันขวบไหม
วันนี้ปั้นอันปั้นหลอดเด้นี่
ปั้นหลอดมื่อนี้ไม่ได้กวกไม่ได้ปั้นหรอกอยู่ในเฮ็ดอยากขอโทษหรอกก่อน
อ๋อ มือแล้วแล้วบ่คันมันปั้นหลอดอ่ะ
โอ้ยขันปั้นเต็มมือกับสีแล้วแล้ว
ปั้นเต็มมือด้วยก็สิได้ให้แล้วหัวแล้วหาง
นี่ก็ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่ อันนี้มือเช้านี่ก็ไปพูนไปนาพูนไป
ติ
บางป้าบอกทั่ว ไปขัวขุมแตงขุมทั่วไปซะแล้ว
แล้วงานอื่นค่อยมาเฮ็ดว่าติ
มันของไว้สวยๆก็มาเฮ็ด เฮ็ดบ่ฟังบ่ฟังเนาะ
บ่ฟ้าวบ่ฟังแล้วแต่ก่อนมันเป็นอาชีพเสริมเนาะ เฮ็ดยามแลงเนาะแต่ก่อนนะ เดี๋ยวนี้เฮ็ดฮอดยามฝน
นึกว่าว่าตะกี้เห็นยามแรงนี่ละ
แต่กี้เฮ็ดแต่ยามแล้งด้วยยาม
ยามฝนมันบ่ต้องถูกเลยต้องก็ต่อ
แม่น
มันว่ามันเหนียว